สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาแกะกล่องรีวิวเจ้าตัวเครื่องเป่าลมไฟฟ้าของแบรนด์ WELLOO นะครับ เจ้าเครื่องเป่าลมตัวนี้นะครับเราได้มารีวิวนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าภายในกล่องของเครื่องเป่าลมไฟฟ้า WELLOO เนี่ยเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าเจ้าเครื่องเป่าลมไฟฟ้าตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องที่สามารถดูดฝุ่นก็ได้ แล้วก็เป่าลมก็ได้นะครับ เจ้าตัวนี้จะมีชื่อรุ่นว่า อี บี ดับเบิลยู นะครับ สามห้าแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องรีวิวกันเลยครับว่าภายในกล่องเขาเนี่ยเขาให้อะไรเรามาบ้างครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ทำการแกะของทุกอย่างเนี่ยออกมาจากกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลย คือก่อนรีวิวเนี่ยเราต้องแบ่งเป็นสองหมวดหมู่ด้วยกันครับ อย่างที่บอกไว้ตอนต้นคลิปนะครับ มีทางด้านของเรื่องของการดูดฝุ่นนะครับ กับการเป่าลมปกติ เดี๋ยวเราจะมารีวิวหมวดหมู่แรกกันก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของการดูดฝุ่นครับ ไอตัวการดูดฝุ่นเนี่ยนะครับ ชิ้นแรกที่เขาให้มานะครับ จะเป็นทางด้านของสายนะครับ ที่เอาไว้ต่อกับเจ้าตัวเครื่องใช้สำหรับดูดฝุ่นนะครับ สายเนี่ยความยาวอ่ะจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นิ้วนะครับ ผมได้ทำการวัดไปแล้วกับเจ้าตลับเมตรเมื่อกี้นะครับ แล้วก็พวกอ c เซสซอรี่ต่างๆนะครับ จะเป็นทางด้านของตัวหัวต่อนะครับ ที่ใช้สำหรับดูดฝุ่นครับ จะเป็นตัวหัวสำหรับการดูดฝุ่นขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ขนาดเล็กเอาไว้ใช้ตามซอกเล็กๆต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวถุงที่เอาไว้เก็บฝุ่นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ทางด้านของการเป่าลมปกติแล้วกันนะครับ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับที่ให้มาเป็นอันแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวหัวต่อนะครับสำหรับไว้ใส่ด้านหน้าเอาไว้เป่าลม ไอ้ตัวเนี้ยวัสดุของเขาว่าจะทำมาจากยางครับ จะให้จับแล้วมันมีความแบบนุ่มนะครับ ยืดหยุ่น ยืดหยุ่นได้ดีนะครับ อืม ก็นุ่มดีนะครับ แล้วก็ทางด้านของใบรับประกันเนี่ยเราลืมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วไม่เป็นไรนะ อ่า ตัวเนี้ยจะเป็นทางด้านของ เอ้ยไม่ใช่ ใบคู่มือ เออ ตัวเนี้ยอ่านดีๆนะครับ เวลาแกะมานะก็สามารถดูได้นะครับว่าไอตัวแต่ละอย่างของมันมันทำหน้าที่อะไร แล้วก็มันประกอบใช้ยังไงนะครับ ในนี้เขาก็จะมีบอกไว้หมดเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของเครื่องกันนะครับ เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องเป่าลมของแบรนด์ WELLOO เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับจะบอกว่ามีฟังก์ชันพิเศษเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับกำลังไฟเครื่องอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะครับ ฟังก์ชันของมันเนี่ย เจ้าตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันสามารถปรับระดับได้นะครับ โดยการปรับระดับของเขาอ่ะจะปรับได้ถึง หก ระดับเลยนะครับ ปุ่มปรับระดับจะอยู่ด้านบนครับ จะเป็นทางด้านของการเลื่อนสไลด์เอานะครับ การหมุนเอาว่าอยากได้ระดับความแรงเท่าไหร่นะครับ สามารถปรับได้อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ จะเป็นทางด้านของการล็อกปุ่มนะครับ การล็อกปุ่มในที่นี้ก็คือเวลาเราเป่าลมใช่ไหม แล้วเราอยากให้มันเป่าค้างโดยที่ไม่ต้องเอานิ้วไปจับอ่ะ เพราะมันเมื่อยก็กดปุ่มสีดำแล้วก็ปล่อยมันก็จะล็อกให้เลยนะครับ แล้วก็การที่เราจะคลายล็อกนั้นก็บอกเลยว่าง่ายมากนะครับ เพียงแค่คุณเอานิ้วไปกดที่เดิมครับ ปุ๊บมันก็คลายออกแล้วอ่ะแค่นี้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานให้ดูนะครับว่าการใช้งานของเขาดีไหมเป็นยังไงนะครับผมไป โอเคครับก็จากการทดสอบการใช้งานเจ้าตัวเครื่องเป่าลมไฟฟ้าตัวนี้นะครับต้องบอกว่าดีมากนะครับทั้งเป่าลมนะครับทั้งดูดฝุ่นสามารถทำได้หมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับถือว่าใช้งานง่ายมากครับการประกอบใช้งานกับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นชุดของเขาให้มาเนี่ยใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้นะครับก็แอดไลน์ตามด้านล่างมาได้เลยนะครับที่แปะไว้ใต้ description ครับก็สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าจะมีอะไรมาให้ดูก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ